ตามหลักพระอภิธรรมกล่าวไว้ว่า วิธีแก้อกุศลกรรมที่ตนได้กระทำไปแล้ว ให้กลายเป็นอโหสิกรรมไปนั้น คือต้องมีความรู้สึกผิดชอบเกิดขึ้น และ 1. ต้องอธิษฐานใจว่าจะไม่ทำบาปเช่นนี้อีก 2. ต้องไม่หวนกลับไปคิดในกรรมชั่วนั้นอีก 3. พยายามสร้างกุศลอจินกรรมให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ ในบุญกิริยาวัตถุ10 มีทาน ศีล ภาวนาเป็นต้น ถ้าปฏิบัติดังกล่าวมาแล้วนี้ตลอดชีวิต อกุศลทิฏฐธรรมเวทนียกรรมที่จะส่งผลในชาตินี้ และอุปปัชชเวทนียกรรมที่จะส่งผลในชาติที่สอง ที่นอกจากครุกกรรมย่อมไม่มีโอกาสส่งผล กลายเป็นอโหสิกรรมไปได้